สวัสดีครับ ผม แบงค์นะครับ อนุชา ควิชิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัท AD25 ครับ สมัยเรียนเหรอ สนุกดีนะ ตอนเรียนมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากเลย กับคนที่เรียนสายวิทย์คณิตมา ตอนม.6 นะมันดูแปลกใหม่ จริงๆแล้วอ่ะความตั้งใจเลยนะ เราไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันคืออะไร มีให้เลือกอยู่2อย่างก็คือ สถาปัตย์หลัก กับ ออกแบบภายใน ดูไว้ที่เลือกเรียนออกแบบภายในเนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่าสถาปัตย์หลักเรียน5ปี แต่ออกแบบภายในเรียนแค่4ปีนี่คือเหตุผลในการมาเรียนไม่มีอะไรยาก ว้าวมันเป็นอะไรที่ ไม่เคยเห็นนะ มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมใหม่ๆจากเด็กบ้านนอกอ่ะเราไม่เคยรู้เลยว่า อาเชีย เราไม่เคยรู้เลยว่าการมาเรียนไอ้คำว่าสถาปัตย์หรือว่าออกแบบภายในเนี่ย ชีวิตมันจะเป็นอะไรอย่างนี้ มันบอกไม่ถูกนะมันต้องลองมาสัมผัสกับตัวเองดูมันถึงจะแบบเข้าใจว่ามันเป็นยังไงสำหรับคนที่จะเข้ามาเรียนสาขานี้นะเข้ามาเลยครับเข้ามาลองก่อน สนุก สนุกมาก แล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น กับการเรียนสาขาวิชานี้ ครับผม
ครับ